แล้วก็ตอนนี้นะคะเห็นปุณยืนอยู่คนเดียว เพราะว่าทรายค่ะ ไปทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ทำเพื่อพ่อในวันพ่อปีนี้นั่นเอง กับกลุ่มแฟนคลับนะคะ Kimhyunjoong ค่ะ แต่ว่าพวกเขานะคะจะไปทำกิจกรรมอะไรกัน เดี๋ยวเราตามทรายไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Asian Hero ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะไซพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันที่นี่เลย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ สภากาชาดไทยสำหรับวันนี้นะคะนั่นคือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ และเราค่ะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะว่าเราอยู่กับกลุ่มแฟนคลับของเจ้าชายสี่มิติค่ะ นั่นคือหนุ่ม Kimhyunjoong นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างตามสายเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะทรายอยู่กับแฟนคลับของหนุ่ม Kimhyunjoong แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกับเขากันเลยดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับตัวแทนของหนุ่ม Kimhyunjoong แล้วนะคะสำหรับวันนี้มาทำอะไรกันบ้างคะพี่ต้อย
ก็มีแจกเสื้อแล้วก็บริจาคเลือดนะคะทำความดีให้พ่อหลวงของเราค่ะ แล้วก็ส่งใจไปให้ Kimhyunjoong ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันพ่อใช่ไหมคะ เราก็เลยมาทำความดีเพื่อพ่อกันค่ะ ค่ะและสำหรับนี้ค่ะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ก่อให้เกิดขึ้นในหนึ่ง mission นี้นะคะ ต้องถามพี่ต้อยดีกว่าว่าอันนี้คือกิจกรรมอะไรคะพี่ต้อย
ร้องเพลงถวายพระพรค่ะ
เพลงอะไรคะพี่ต้อย
ต้นไม้ของพ่อค่ะ
สังเกตได้จากข้างหลังนะ แต่ละคนนี่คือแบบว่าเต็มที่ในการร้องเพลงมากๆเลยน่ารักมากค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ที่เหล่าแฟนคลับ Kimhyunjoong ได้ทำให้ในวันพ่อปีนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะ ลงทะเบียนแล้วร้องเพลงถวายพระพรแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรากำลังจะทำอยู่นะคะนั่นคืออะไรคะพี่ต้อย
ลงนามถวายพระพรค่ะ
สำหรับการลงนามถวายพระพรนี้เราทำเพื่อวันพ่อวันพ่อของชาติ
ใช่ค่ะ วันพ่อแห่งชาติค่ะ พ่อหลวงของเราค่ะ
อยากให้พูดถึงสำหรับทุกคนเลยค่ะว่าให้มาทำความดีเพื่อพ่อหลวงของเรากันค่ะ
พ่อหลวงของเรามีองค์เดียวเราก็ทำเพื่อพ่อของเรานะคะ วันพ่อทำอะไรเพื่อพ่อบ้างค่ะ
สำหรับการลงน้ำครั้งนี้ค่ะจะนำสมุดไปวางไว้ที่ไหนคะพี่ต้อย
ที่ศิริราชค่ะ จะไปฝากมอบให้ท่านค่ะ
ตอนนี้ค่ะจะอยู่กับอีกหนึ่งสมาชิกนะคะของบ้าน Kimhyunjoong นั่นเองค่ะนั่นคือพี่มีโซค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปคุยกับพี่มีโซตัวเย็นมากอันนี้เป็นครั้งแรกของการบริจาคเลือดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ
กลัวไหมทำไมถึงกลัวคะพี่มีโซ
กลัวไหมกลัวค่ะ อยากทำความดีค่ะ เพื่อพ่อของเรา แล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้กับบ้าน Kimhyunjoong Thailand
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหลังจากที่พี่มีโซนะคะบริจาคเลือดเสร็จแล้วเขายังจะตัวสั่นขนาดนี้หรือเปล่าขอบคุณค่ะพี่มีโซ นี่ค่ะพี่มีโชว์ออกมาแล้วนะคะถามความรู้สึกดีกว่ารู้สึกไงบ้างคะ
เคยลองไฮไฟกับจุงไหมคะตื่นเต้นก่อนที่ได้จับพอจับแล้วก็โอเคเพื่อนลุมอ่ะ
ทำความดีให้พ่อแล้วก็ทำความดีให้กับหนุ่ม Kimhyunjoong ด้วยใช่ไหมคะยังไงก็อยากให้เชิญชวนทุกคนนะคะมาบริจาคเลือดกันค่ะ
มาบริจาคนะคะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไม่เจ็บอย่างที่กลัว <laughs> มาบริจาคกันเยอะๆนะคะตอนนี้กำลังขาดเลือดค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มิโช ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเพื่อเป็นการเติมพลังให้เหล่าแฟนคลับค่ะที่หลังได้จากบริจาคเลือดมาแล้วนะคะนั่นคือกิจกรรมอะไรคะ
จับรางวัลให้กับผู้ที่มาร่วมวันนี้ค่ะ
มีของรางวัลแล้วนะคะทาง Channel V Thailand ของเราค่ะก็ขอร่วมด้วยนะคะพี่ต้อยเป็นการนำเสื้อนะคะ V Sweet สิบหกค่ะมาร่วมด้วยหวานๆน่ารักน่ารักมอบให้พี่ต้อยเลยโอเคตอนนี้ค่ะได้เวลาจับฉลากยังคะพี่ต้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละคนเขาจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างค่ะ
ต่อไปรางวัลอันนี้นะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศข้างหลังของเราสองคนนะคะตอนนี้เราแฟนคลับค่ะเขากำลังจับฉลากอย่างสนุกสนานเลยตอนนี้ก็เลยขออนุญาตดึงตัวพี่ต้อยนะคะมาร่วมพูดคุยกับเรากันดีกว่าค่ะพูดถึงกิจกรรมนี้โดยรวมดีกว่าพี่ต้อยว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเราแฟนคลับที่มาทำกิจกรรมวันนี้
คิดว่า happy นะคะ มีความสุขมากค่ะอบอุ่น
ค่ะ ใช
ได้พูดคุย่พบปะสังสรรค์กันด้วย
อ่าและอีกหนึ่งอย่างค่ะถ้าเกิด Kimhyunjoong เนี่ยเขาเห็นว่าเราทำความดีอยู่ตรงนี้อยากพูดอะไรกับเขาคะพี่ต้อย
ก็อยากบอกว่าพวกเราแฟนคลับ Kimhyunjoong ที่อยู่ประเทศไทยนะคะ ก็จะทำดีเพื่อ Kimhyunjoong แล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เหมือนการทำความดีครั้งนี้นะคะเราทำความดีถวายในหลวงนะคะอยากให้ Kimhyunjoong มีส่วนร่วมในการทำความดีครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหล่าแฟนคลับของหนุ่ม Kimhyunjoong นะคะคงมีความสุขมากๆนะคะรวมไปถึงยังได้บุญด้วยค่ะกับการบริจาคโลหิตครั้งนี้ค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยากให้เรานะคะไปเก็บภาพบรรยากาศความทรงจำแล้วก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้เลยค่ะที่นี่เลย เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Asian Hero วี ค่ะวันนี้หมดเวลาของทรายแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ